สวัสดีครับผม มื้อนี้ นะครับมาติดโซล่าเซลล์นะครับมาติดโซล่าเซลล์ที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ ตัวนี้เป็นแผง โมโนนะครับแผงโมโนขนาด 385 วัตต์ 3 แผงนะครับแล้วก็ใช้ปั๊มฮันดูโรขนาด1แรงครับตัวนี้ท่อออกขนาด 2 นิ้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับยังไม่ได้เปิดก็กำลังต่อสายไฟอยู่เดี๋ยวมาดูนะครับมาดูว่าบ่อนี้ น้ำจะเป็นยังไงนะครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าบ่อนี้จะมีน้ำไหมนะครับอันนี้หย่อนไปที่5ท่อนเองครับเราหย่อนท่อ2นิ้วไปที่5ท่อน ลองเปิดเลยครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ เนี่ยยังแห้งอยู่เลยนะครับยังไม่ได้เปิดลอง มาแล้วครับ อันนี้ที่เราเห็นนะครับก็เป็นท่อขนาด2นิ้ว เปิดตอนแรกๆนะครับมันก็ นะครับก็ อาจจะน้ำเต็มท่อแทบทุกบ่อนะครับ ถ้ายังมีน้ำขังอยู่ในท่ออยู่นะครับเราก็มาดูต่อไปว่าน้ำมันจะเบาลงหรือเปล่านะครับถ้าน้ำเบาลงก็คือน้ำอาจจะไม่ทันปั๊ม น้ำก็ยังแดงอยู่นะครับเพราะว่าบ่อเพิ่งเจาะ เป็นปั๊มของ ฮันดูโร่นะครับตัวนี้ก็1แรง แผงก็เป็นแผงโมโนครับ3แผง รู้เลยนะครับตอนนี้น้ำเบาแล้วนะครับ น้ำเบาลงแล้วนะครับ นี่น้ำไม่ทันนะครับนี่น้ำไม่ทันแน่นอนนะครับเดี๋ยวลองปิดใหม่ครับลองปิดดูใหม่ครับ ปิดแล้วจะรอสักพักนะครับแล้วก็มาเปิดอีกทีว่าน้ำจะมีไหมนะครับ อันนี้คือทางทีมงานเราไม่ได้มาเจาะนะครับเรามาติดตั้งนะครับบ่อนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์เฉยๆนะครับ เจาะไปที่28 เมตรนะครับช่างเจาะบอกว่าน้ำ เยอะมากนะครับน้ำเยอะแล้วนะครับพอแค่นี้นะครับ แต่วันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับก็ยังไม่ลองเหมือนกันครับเพิ่งมาเห็นหน้างานวันนี้นะครับติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดลองเลยครับดูว่า น้ำจะทันไหมนะครับหรือว่าเมื่อกี้อาจจะเป็นเพราะพวกเศษดินเศษหินนะครับที่มันน้ำแดงๆอาจจะไปตัน submerse อยู่เราก็ลองปิดแล้วก็เปิดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเปิดอีกดูถ้าเป็นอาการเดิมก็ การันตีได้เลยนะครับว่าน้ำไม่มีนะครับน้ำไม่พอนะครับน้ำอาจจะมีแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็เพิ่ง เปิดไปไม่ถึงนาทีนะครับ เมื่อกี้นะครับ ที่เราเห็นกันครับ ก็ น้ำก็เริ่ม แผ่วลงนะครับ เดี๋ยวจะลงท่อเพิ่มไปอีกหนึ่งท่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวลงท่อก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวจะลงท่อเพิ่มไปอีกหนึ่งท่อนนะครับบ่อนี้เจาะไปที่ 28 เมตรนะครับ เมื่อกี้เราลงไป 5 ท่อนก็ 20 เมตรนะครับ เดี๋ยวลงท่อนนี้ไปนะครับเป็น ก็ประมาณ 24 นะครับ 4 6 24 บวกปั๊มไปอีก1 เมตรนะครับ ก็เป็น 25 เมตร ก็ถือว่าสุดบ่อแล้วนะครับ ลองดูครับผม
หมดเลยมันบ่
ครับเดี๋ยวต่อท่อลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งท่อนครับ เดี๋ยวมาลองกันใหม่
นี่ก็น้ำไหล
เดี๋ยวลองเปิดใหม่นะครับ รอบสอง
ลงคลิปไปพร้อมเลยบ่นี่
<laughs> ครับ รอบสองดูนะครับ จะมีสองอย่างนะครับ คือพวกเศษดินเศษหินไปตัน submerse นะครับ แล้วก็ทำให้ น้ำ ออกไม่ได้นะครับ แล้วก็หรือว่าบางทีก็อาจจะน้ำน้อยนะครับ เราก็ต้องลองเปิดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สังเกตก็น้ำก็ยังแดงอยู่นะครับ ครับน้ำก็เริ่มเบาลงครับน้ำเริ่มเบาลงแล้วนะครับ นี่ครับก็เริ่ม
เอาน้ำเลี้ยว
แผงโมโนนะครับ ตัวนี้เป็นแผงโมโน385 วัตต์ นะครับ เริ่มขาดท่อแล้วนะครับ เริ่มไม่เต็มท่อแล้ว อันนี้คือ น่าจะเป็นที่น้ำแล้วล่ะนะครับ น้ำอาจจะไม่ทัน
เดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเรามีบ่ได้
เดี๋ยวลองปิดอีกรอบนึงลองดูนะครับ ครับก็สรุปว่านะครับเป็นที่น้ำไม่ทันนะน้ำไม่ทัน submerse นะครับเพราะว่าเราก็ลองเปิดหลายรอบแล้ว นะก็ได้น้ำ ก็ดีอยู่นะครับแต่ไม่ทันท่อ2นิ้วก็ได้น้ำประมาณ5คิวอยู่ครับ 5-6 คิวได้อยู่ครับ ถ้าเป็นท่อนิ้ว2ก็เต็มนะครับเต็มท่อพอดี ตามที่จริงนะครับถ้าได้น้ำประมาณนี้นะครับแล้วก็ระยะการเจาะแบบนี้ไม่ได้เสี่ยงน้ำเค็มนะครับก็ควรที่จะเจาะลงไปอีกนะครับให้ได้น้ำเยอะกว่านี้นะครับแล้วค่อยหยุดนะครับอย่างทีมงานถ้าเป็นทีมงานของเรานะครับก็จะไม่หยุดเจาะนะครับเพราะว่าน้ำยังไม่ได้เต็มที่ครับ ถ้าเป็นเจาะประมาณสัก70-80 เมตรหรือว่า100 เมตรแล้วก็หยุดก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า มันลึกแล้วนะครับ แต่นี่แค่28 เมตรนะครับก็ถ้าเป็นช่างเจาะก็ไม่ควรจะหยุดนะครับเพราะว่าได้น้ำ แค่นี้เองครับกับ ราคาที่ลูกค้าจ้างไปนะครับก็อาจจะ ดูน้อยไปหน่อยนะครับ อย่างคุณพี่นะครับคุณพี่ที่ให้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็แจ้งไปว่าน้ำเยอะนะครับช่างเจาะก็แจ้งไปว่าน้ำเยอะนะครับเจาะไปแค่28 เมตรเราก็ใช้ปั๊มขนาด2นิ้วมานะครับตามที่ช่างเจาะ แจ้งไปนะครับก็ปรากฏว่าน้ำไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องลองคุยกับช่างดูนะครับว่าจะเข้ามาเจาะให้เพิ่มหรือว่าจะยังไงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเป็นว่าบ่อนี้น้ำไม่ทันครับผม
น้ำน้อยลงน้อยลง
เนี่ยไหลประมาณ ครึ่งท่อนะครับครึ่งท่อ2นิ้ว โอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ อ๋อบ่อนี้นะครับบ่อนี้ เจาะแบบน้ำวนนะครับเจาะแบบน้ำวนนะครับเจาะเป็นรถน้ำวนเข้ามาเจาะนะครับแล้วก็คุณพี่ผู้หญิงผู้ชายไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ ก็ปล่อยรถเข้ามาเจาะนะครับ เราไม่ได้เข้ามาเจาะนะครับไม่ใช่ทีมงานของเรานะครับ โอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ